อันนี้โทนี่เสริมไหม
ผมผมขอฝากเรื่องสุดท้ายแล้วกันเมื่อกี้เมื่อกี้บอกเรื่องเมื่อกี้เป็นเรื่องสุดท้ายแล้วอันนี้เรื่องสุดท้ายจริงๆให้ระวังที่สำคัญก็คือปีหน้าเนี่ยคุณต้องระวังเรื่องของเงินให้ดีนะครับไม่รู้ว่าพี่พี่เฟรนสังเกตไหมสังเกตไหมว่าช่วงเนี้ยในแพลตฟอร์มเนี่ยเราจะได้เอ่อมันมีการอนุมัติเงินเนี่ยรู้สึกมันค่อนข้างช้ากว่าเดิมรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่า
นะครับ มาของของของพี่อะมันยังเป็นรอบอยู่มันอาจจะยังไม่ได้เยอะมากแต่ว่าผมไม่ไม่พี่ไม่แน่ใจว่าของร้านอื่นร้านพวก LazMall ร้านใหญ่ๆเนี่ยมันจะมีปัญหาตรงนี้ไหมเอออันนี้นี้ต้องลองดู
คือคือ LazMall เขาได้ช้าแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าวงรอบเขารับประกันอ่ะเอ่อถึงสิบห้าวันแต่ว่าเงินมันจะได้หลังอีกหลังจากสิบห้าวันนั้นด้วยนะแต่จากความรู้สึกผมนะผมรู้สึกว่าตอนนี้เงินเนี่ยมันมันได้รับช้าลงเอ่อเพราะว่าสาเหตุที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่าตอนนี้นโยบายรับประกันเนี่ยเขาเพิ่มระยะเวลานานขึ้นเมื่อประมาณสองสาม
นะครับ อ่า
ปีที่แล้วเนี่ยเราประกันแค่สามวันถูกป่ะลูกค้าถ้ามันยังไม่คืนเลยภายในสามวันน่ะเงินก็จะโอนให้ให้ทาง seller ทันทีแต่เดี๋ยวนี้เขารับประกันถึงเจ็ดวันจริงอยู่ก็จะบอกว่าเงินโอนให้กับ seller เข้า seller balance ตั้งแต่สามวันแรกก็จริงแต่ในในนโยบายเขาเขียนว่าหลังจากที่ลูกค้าเนี่ยกดยอมรับสินค้าแล้วสถานะสินค้าเนี่ยขึ้นไปอยู่ในสถานะของสำเร็จไม่ใช่สำเร็จใน tracking นะสำเร็จบนหน้าแพลตฟอร์มเนี่ยบวกลบไปอีก
อืม อืม
เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะครับหมายความว่าเอ่อเงินเนี่ยจะเข้าก็ต่อเมื่อเขาพิจารณาแล้วว่าเอ่อลูกค้าเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะคืนสิน
อืม ไม่คืนของแน่นอนอ่า
แน่นอนนะครับ
ไม่คืนสินค้าแน่นอนอ่า
ใช่อย่างน้อยๆก็คือบวกไปเป็นอย่างคร่าวๆเนี่ยผมล่าสุดผมผมมีลูกค้าเนี่ยกดยอมรับวันที่ยี่สิบเอ็ดเมื่อเดือนที่แล้วเนาะแต่ว่าเงินอนุมัติจริงๆอ่ะคือวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ นะครับก็ได้เงินช้าเป็นสิบวันเลยเพราะฉะนั้นระวังเรื่องเงินหมุนให้ดีนะครับ
อ่านะครับ อัน อันนี้คือเรื่องที่หกนะอันนี้เราคุยกันไปเอ้ยเรื่องที่ห้าเราคุยกันไปสี่เรื่องนี้เรื่องที่ห้าแล้วนะเรื่องระวังเรื่องของการจ่ายเงินที่แพลตฟอร์มจะจ่ายให้เราช้าลงอ่านะครับอันนี้ต้องระวังนะครับจริงๆ
ใช่ครับ
Lazada มันมันมีอยู่แล้วก็คืออ่าถ้าพูดแบบนี้คือว่า Lazada เนี่ยถ้าลูกค้านะครับรับของไปแล้วรีวิวให้เลยเงินเงินจะจะเข้าไปรวมยอดในบัญชีแต่ถ้ายังไม่รีวิวจะใช้เวลาสามวัน
ครับแต่ Shopee ต่อให้รีวิว
ไปสามวัน อ่าอะไรเงี้ยนะครับ
รีวิวให้แล้วกดรับเรียบร้อยแล้วเงินก็ยังไม่ได้เข้าโดยเฉพาะออเดอร์ที่มีคำสั่งซื้อแบบเอ่อยอดขายเยอะๆอ่ะหลักหลักพันหลักหมื่นเนี่ยมันจะช้ากว่าปกตินะครับลองลองลองเช็คดูให้ดีนะครับ
อ่า นะครับ อ่ะมาตอบคำถามกันนิดนึงนะครับช่วงนี้ทำยาก Profit น้อย Shopee Lazada นะครับกำลังจะลองไปต่างประเทศอย่าง eBay Amazon ไม่รู้จะดีไหมอ่ะเดี๋ยวเรื่องนี้วันศุกร์วันศุกร์นะครับผมจะมีไลฟ์ประมาณสามทุ่มนะครับกับอาจารย์ก๊อฟนะครับก็มาคุยกันว่าเหมาะไหมอ่าว่าจะไปต่างประเทศสินค้าอะไรยังไงผมจะบอกได้เลยว่าการขายของต่างประเทศซึ่งผมกับโทนี่เคยขายมาก่อนอยู่แล้วนะครับกับขายของในไทยมันต่างกันวิธีการรายละเอียดค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆมันต่างกันการลงมือแต่ มันอาจจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สร้างรายได้ก็ได้ เพราะผมก็ขายอยู่ ผมขาย ผมบอกพูดตรงๆนะ ทุกวันนี้ผมขาย eBay อ่ะ ผมได้กำไรเยอะกว่าขายของใน Lazada Shopee อีกนะครับ แต่มันต้องสต็อกของไง เราต้องมีหนึ่งไปสต็อกของด้วยสำหรับผมนะ นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาคุยกันเนาะวันศุกร์นะครับ แล้วก็สงสัยอะไรตอนเนี้ย ผมก็ ก็ ก็สอบถามมาได้ก่อนแล้วกันเนาะ สินค้ากำไรแค่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็โดนค่าธรรมเนียมจะหมดแล้ว ทำอย่างไรได้บ้างนะครับ เปลี่ยนสินค้า หรือเปลี่ยนสินค้าอย่างเดียว ก็ถ้าถามผม ผมมองว่าไม่ต้องเปลี่ยน ถ้ามันขายดี เอาไปตัวดึงคนเข้าร้าน แล้วเราหาสินค้าใหม่ที่มีกำไรมาเพิ่มดีกว่า อ่ะ นะครับ อ่ะ ตรงนี้มี มีความเห็นยังไงครับ
ก็ค่อยๆปรับอย่างที่ผมบอกค่อยๆปรับโครงสร้างในราคาค่อยๆปรับขึ้นแต่อย่าปรับทีเดียวนะเพราะลูกค้าพอพอมันปรับขึ้นทีเดียวอ่ะลูกค้าเขาจะมีการเอ่อเปรียบเทียบดังนั้นค่อยๆปรับทีละทีละบาทสองบาทมีออเดอร์หนึ่งก็ค่อยๆปรับหรือ rebrand ไปเลยก็ได้ครับ rebrand ไปเลยทำให้แบบมันเป็นแบบ
อืม
premium premium item นะครับก็ค่อยๆขึ้นราคาหรือ
อ่า นะครับ
เอ่อเขาเรียกแยกแยก item ขึ้นมานะครับแบบปกติเป็นสินค้าชิ้นนี้ใช้เฉพาะเอ่อใช้ใช้ครอบคลุมจักรวาลแต่ว่าเราอาจจะ item เฉพาะนะครับที่มันที่มันค่อนข้าง sensitive มากขึ้นนะครับแล้วก็ตั้งราคาที่สูงขึ้นนะครับ
อืม นะครับ
ก็ได้
ขออีกคำถาม สินค้าประเภทตัวแทนถัดไปในอนาคตลูกค้าก็จะไหลไปร้าน Official เออ ส่วนตัวมองว่าเขา อ่ะ ผมยกตัวอย่างเนาะ ผมเคยไป consult ให้กับแบรนด์แบรนด์หนึ่ง อ่ะ เป็นร้านร้านหนึ่งแล้วกัน เขาเป็น Authorized Dealer ของแบรนด์เกี่ยวกับพวก พวก gadget นะครับ คราวนี้ แต่เขาอ่ะเป็น Authorized Dealer เจ้าเดียวในประเทศไทย แต่ทำสัญญาไว้สมัยตั้งแต่ยังไม่มีช่องทางออนไลน์ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นออฟไลน์เขากินหมด แต่พอมันเป็นออนไลน์ปุ๊บ มาสัญญามันไม่ครอบคลุม ปัญหาที่เกิดก็คือว่าตัวแบรนด์เข้ามาเปิดร้านใน Lazada Shopee เอง เพราะเขาไม่ผิด เพราะแบรนด์ทำสัญญาแค่ออฟไลน์ ออนไลน์เขาไม่ได้ทำ สุดท้ายพอขายไปเรื่อยๆ ลูกค้าไปเข้าที่แบรนด์มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นที่ถามบอกว่าจะไหลเข้าไปแบรนด์ใช่ไหม ก็ถูกต้อง แต่อาจจะไม่ทั้งหมด ถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนร้านเราเองไงครับ ให้เป็นร้านแบรนด์ หมายความว่าไม่ใช่ขายแบรนด์สินค้านั้น แต่คุณสามารถทำแบรนด์ร้านขึ้นมา ให้คนจำได้ว่าร้านคุณขายสินค้าเกี่ยวกับอะไร แล้วเราสามารถเอาของสินค้าที่เป็นของนะครับ ประเภทเดียวกัน แต่ของแบรนด์อื่นๆ อาจจะเป็นราคาสูงราคาต่ำตามเกรดเอามาขายแบบนี้ ควรทำ ถามว่าช้าไปไหม คือจริงๆเรื่องนี้ผมสอนมาสามปีแล้วนะ เรื่องการทำแบรนด์ร้านอะ ช้าไปไหม ช้าไป แต่ถ้ายังอยากอยู่ในตลาดก็ต้องปรับ ปรับตัวก็ต้องทำนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสค่อยมาคุยกันว่าทำแบรนด์ร้านมันเริ่มยังไง มันต้องปรับอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับ อ่า แล้วก็ปีหน้านะครับ สินค้าตัวแทนปีหน้า ใกล้หมดรอบสินค้าตัวแทนปีหน้าไหม คิดว่าใกล้ไหม สินค้าตัวแทน
เออผมผมมองงี้ว่าถามว่าสินค้าตัวแทนมันมันไปต่อได้ไหมเอางี้แล้วกันอย่างพี่เฟรนบอกว่าเป็นเรื่องของการทำทำแบรนด์ shop brand อ่ะอันนี้ผมเห็นด้วยนะผมยกตัวอย่างแล้วกันรู้จักร้านบูธหรือร้านวัตสันไหมครับ
อ่ะ
เขาเขาก็ไม่ได้ขายสินค้าแบรนด์ตัวเองเป็นหลักถูกไหมเขาก็ขายสินค้าจากแบรนด์อื่นแต่ว่าด้วยความที่
อืม
shop brand เขาแข็งเนี่ยเวลาคนจะเลือกซื้อเครื่องสำอางเนี่ยเขาก็จะเดินไปที่บูธหรือว่าวัตสันซึ่งหลังจากที่ขายแบรนด์อื่นๆเนี่ยเอามาดึงดูดลูกค้าเข้าร้านแล้วเขาก็จะมีเอ่อ house brand ของเขาออกมาขายควบคู่กับแบรนด์นั้นแต่ว่าให้ราคาที่ต่ำกว่าซึ่งสิ่งที่เรามีอ่ะมันก็คือเรื่องของ Data ดังนั้นเราจะรู้ทันทีการที่เราขายสินค้าแบบตัวแทนแต่ไม่จำเป็นต้องเฉพาะเจาะจงเป็นแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งนะเราอาจจะใช้แบรนด์อื่นๆเข้ามา วางที่ร้านเราเนี่ยให้มันหลากหลายขึ้นเราก็จะได้ Data ชุดหนึ่งว่าสินค้าประเภทไหนชุดไหนเนี่ยลูกค้าสนใจแล้วก็เหมาะกับร้านเราแล้วเราก็ค่อยไปต่อยอด Product ตัวเนี้ยนะครับมาผลิตเป็นเป็นแบรนด์เราเองนะครับโดยใช้ฐานลูกค้าเดิมแล้วก็ enroll ให้เขาอะใช้เป็นพวก house brand ของของร้านเราก็ได้นะครับอันนี้ก็คือข้อได้เปรียบของการที่เราขายสินค้าของคนอื่นเพื่อเก็บ
อ่ะนะครับ
Data เก็บข้อมูลนะครับ
อ่ะโอเคเนาะก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีคำถามปีหน้าปรับตัวเยอะแน่ๆเลยโอ้โหมันเยอะแต่ปีนี้แล้ว <laughs> ผมเยอะเอาพูดตรงๆนะอันนี้อันนี้ยอมรับตรงๆนะถึงผมผมอ่ะจะเป็นคนสอนยอดก็ตกเหมือนกันมันไม่ใช่ว่าผมสอนแล้วโอ้โหต้องขายดีตลอดเพราะว่าตัวสินค้าที่ผมขายอ่ะผมเคยสั่งจากจีนมาขายซื้อมาขายไปนะครับแล้วไอ้ตัวนั้นน่ะมันจะขายได้ไหมขายได้ขายได้เรื่อยๆเมื่อก่อนทำอะไรบ้างทำ
ใช่ครับ
dropship drop จากห้างมาขาย drop จากเว็บมาขายทำมาหมดแล้วแล้วมันก็ตกยุคไปเรื่อยๆเรื่อยๆซื้อมาขายไปสั่งจากจีนมาขายก็จะยุคแต่สินค้าที่ผมสั่งจากจีนมาแล้วผมปรับยังขายได้สินค้าที่ผมผลิตขึ้นมาเองเราเห็นช่องว่างของตลาดก็ยังขายได้เรื่อยๆแบบนี้นะครับผมลองเข้าไป search ก็ได้สินค้าผมชื่อแบรนด์ชื่อ Neko N E K O C A R E อันนี้ของผมผลิตเองนะครับเป็นเจ้าของเองนะครับก็ยังขายได้ Lazada Shopee TikTok Line ยังขายได้อยู่อันนี้ไป search ดูได้เลยนะครับอันนี้พูดเรื่องจริงไม่ได้โกหกยอดตกก็คือยอดตกแต่ว่ายอดตกในส่วนของสินค้าที่มันมันเป็นสินค้าสั่งจากจีนอะแล้วผมไม่ได้ทำอะไรกับมันอะแล้วมาโดนตัดราคาหรือสินค้ามันเปลี่ยนรุ่นไปหมดแล้วอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือขายได้น้อยลงหรือแทบขายไม่ได้เลยอันนี้ก็ยอมรับแต่ว่าตัวที่ผมเอามาสอนเนี่ยผมก็จะสอนเรื่องเนี่ยวิธีการที่อยากจะนะครับให้ทุกคนเนี่ยลองปรับดูนะครับยังปรับตัวอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงท้ายนะครับก่อนที่จะจากกันนะครับเดี๋ยวจะฝากอะไรผมขออนุญาตไปประชาสัมพันธ์อีกครั้งสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาแล้วกันเนาะผมกับโค้ชโทนี่นะครับเรื่องที่เราคุยกันวันนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับเราจะไปอัปเดตเพิ่มเติมอีกแล้วก็ผมจะมีคลาสสอนนะครับก็คือเอ่อวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง มกราคมนะครับจะเรียน Lazada หนึ่งวัน Shopee หนึ่งวันอัปเดตปี สองพันยี่สิบห้า มีอะไรบ้างแล้วอยากให้ทุกคนปรับตามไหนนะครับขั้นตอนทำตามเนี่ยนะครับสามารถดูเรียนสอนสดสอบถามกันแล้วเรียนย้อนหลังได้นะครับผ่านกลุ่มออนไลน์ของผมนะได้ไหมของโค้ชโทนี่ก็สามารถให้อัดคลิปในห้องไปดูได้มีกลุ่ม ไลน์ กลุ่ม Facebook ด้วยนะครับก็หลักๆก็จะเป็นหัวข้อเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเอ่อเพิ่มยอดเข้าชมร้าน Lazada Shopee ให้ได้มากที่สุด โฆษณานะครับทำยังไงนะครับให้คุ้มค่าที่สุดเพราะยังไงก็ต้องใช้จ่ายเงินค่าโฆษณาให้กับ Lazada Shopee แต่จะจ่ายยังไงทำยังไงให้มันตรงขายได้จริง แล้วก็การทำคลิปวิดีโอการทำไลฟ์การปักตะกร้าใน Shopee นะครับนี่จะเป็นเรื่องหลักๆนะครับเรื่องอื่นเนี่ยอยากเรียนเรื่องไหนนะครับ request ได้อยากถามเรื่องอะไร request ได้หมดเราสองคนพร้อมตอบตลอดเวลาไม่ใช่แบบว่าสอนแล้วทิ้งนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับสิบเอ็ด สิบสอง มกราคมสนใจ add ไลน์นะครับ Line แอด เฟน Lazada นะครับหรือว่าตรงไปที่โค้ชโทนี่สมัครได้หรือมาที่ผมช่อง Facebook นะครับ Facebook Page Facebook ส่วนตัว Line นะครับช่อง YouTube ถามได้หมดเลยนะครับอ่ะประมาณนี้ช่วงท้ายนะครับโทนี่ฝากนิดนึงเนาะในปีสองพันยี่สิบห้านะครับเป็นยังไงอีกอ่ะช่วงสุดท้ายแล้ว
ครับ เอ่อแน่นอนครับเมื่อกี้คำถามจากพี่เมื่อสักครู่นี้ก็บอกว่าปีหน้าเนี่ยปรับเยอะแน่ๆแน่นอนครับผมแต่ผมเชื่อว่าฟ้าหลังฝนนะมันมันสวยงามเสมอในทุกครั้งที่มันมีการเคลียร์ของ seller นะครับมีการแบบใช้นโยบายมาบีบ seller เนี่ยแล้วทำให้ seller หลายๆคนเนี่ยไปต่อไปได้อะเราต้องเข้าใจนะบางทีเขาก็คัด seller ที่อาจจะไม่ได้คุณภาพออกไปด้วยแล้วก็จะเหลือ seller ที่เราเราสามารถยังอยู่ได้เนี่ยมันเท่ากับว่าเอ่อผู้ขายเนี่ยจำนวนเนี่ยลดน้อยลงดังนั้นโอกาสที่ยอดเนี่ยจะไหลมาที่เราเนี่ยก็สูงมากขึ้นนะครับถ้าจำได้มันมี
อ่ะ
eBay มีช่วงหนึ่งที่เคลียร์พวก dropship ออกไปแล้วทำให้ช่วงนั้นคนขายดีขึ้นก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณคอยดูว่าปีหน้าเนี่ยมันมันมีการยอดขายเนี่ยมันอาจจะมาโตขึ้นมาเล็กน้อยอย่างน้อยก็
อ่านะครับ
ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นฝากทิ้งท้ายแล้วกันถ้าอยากรู้วิธีการปรับตัวในปีหน้าเนี่ยผมอยากให้ไปดูเนื้อหาเต็มๆที่ผมพูดไว้กับทางช่องเอ่อ
อืมนะครับ
Shopee University เนี่ยนะครับในเรื่องเก้าข้อคิดสู่การปรับตัว seller เป็นแบบมืออาชีพเนี่ยได้นะครับย้อนหลังได้ผมพูดไว้ทั้งหมดเก้าข้อว่าจะต้องปรับตัวยังไงบ้างมีอะไรบ้างนะครับไปไปย้อนดูที่หลังได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดอยากเรียนกับผมโดยตรงนะครับก็ติดต่อกับพี่เฟรนนะครับปีหน้าเรามีคอร์สสอนกันนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะครับสำหรับใครที่
อ่า
ต้องเผชิญปัญหานะครับแน่นอนแหละปัญหามันไม่ได้หายไปหรอกแต่คุณน่ะ เก่งขึ้นแน่ๆผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ
อ่ะนะครับถ้าผ่านไปได้นะมันจะแข็งแรงขึ้นผมผมเชื่ออย่างนั้นนะแต่สุดท้ายมันต้องมาด้วยเรื่องของอะไรหลายๆอย่างแหละนะครับเรื่องของการบริหารจัดการหลังบ้านนะครับการการเงินการเก็บเงินการลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวมาแชร์กันคุยกันกันแล้วกันเนาะทำไมเรายังยังอยู่ได้นะครับยังอยู่ได้เรื่องการขายเนาะจะปีหน้านะครับเอาวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับรบกวนมาเยอะแล้วนะสี่ทุ่ม
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับคอร์สเรียนขายของบน Lazada Shopee นะครับอัปเดตปี สองพันยี่สิบห้า นะครับเน้นในเรื่องของการเพิ่มยอดเข้าชมนะครับสร้างกำไรบน Lazada นะครับการเลือกสินค้ามาขายนะครับการไลฟ์ขายของบน Shopee นะครับแล้วการทำคลิปวิดีโอบน Lazada ให้สามารถช่วยในการเพิ่มยอดขายนะครับ เรียนวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง มกราคมนะครับรับเพียง ยี่สิบ ท่านนะครับเรียนสด สอง วันนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทต่อ หนึ่ง ท่านนะครับถ้าเกิดว่าเลือกเรียนแค่คลาสใดคลาสหนึ่ง Lazada หรือ Shopee เนี่ยแค่เพียง สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับสนใจสอบถามข้อมูลนะครับมาได้ที่ Line แอด เฟน Lazada ได้เลยนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับแล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับช่อง P'Friend Train Lazada นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ